พามาดูเทศกาลน้ำท่วมนะครับ เคลียร์งานยังไม่จบเลย จากรถที่แล้วจนมาถึงรถปัจจุบันเนี่ยโอ้โหก็ขอบคุณนะครับที่ไว้วางใจนะครับ จากที่ลงคลิปไป จากที่บางฟูลงคลิปไปแล้วก็เราก็ได้ช่วยรถที่น้ำท่วมค่อนข้างเยอะนะครับรถที่ เรือนไมล์เสียไฟหน้า LED ไฟท้าย LED รถจมน้ำทั้งคันอะไรพวกเนี้ย นะครับคันนี้ก็ทีมงานรถไฟฟ้าอะไรพวกเนี้ยครับ ก็มีปัญหานะครับ ก็รถที่จมน้ำเนี่ยอาการหนักๆสาหัสนะครับ นี่ X Max เนี่ยนะฮะโอ้ดูเลย เรือนไมล์เสียไฟหน้าเสียนะครับนี่จมน้ำมาสภาพนี้เลยนะครับนี่นะ PCX 160นะครับ จมมิดทั้งคันนะครับแล้วก็นี้ X Max สตาร์ทไม่ติดนี่นะนี่ไฟ น้ำค้างอยู่ นี่นะเรืองไม้ดับหมดครับนี่ไฟหน้าค้างน้ำเข้านะครับนี่ดูสภาพนะ นี่โคลนอย่างนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหม นะครับ มีน้ำเข้านะนี่ก็ ยังไม่ได้แปลว่าจะรอดกันทุกคนนะครับ ไอ้คันที่แก้ไปแล้วบางคันก็อาจจะมีปัญหาอีกนะ นี่นะครับน้ำเข้า อันนี้ก็ นี่คือเป็น รอยัล นะแล้วก็คันนี้ก็นี่นะครับน้ำเข้านะครับโนโน่ ใหม่เลยนะ คันนี้รถป้ายแดงนะเนี่ยซื้อแค่อาทิตย์เดียวนะ จมน้ำครับโอ้เสียใจมากๆเลยเป็น PCX 160 ทาวลัมโบนะครับรถป้ายแดง ไม่ยังไม่ถึงแบบระยะ1,000 โลเลย นี่นะ สภาพรถป้ายแดงครับจมทั้งคัน นะครับโอ้เสียใจด้วยแต่เราก็จะพยายามเดี๋ยวจะพยายามดูแลให้ดีที่สุด นะฮะจะพยายาม save ให้ดีที่สุดแล้วกันเสียดายมากเนี่ยรถใหม่ป้ายแดงเลย นะครับก็ มีซ่อม มีเกียวโน่นะ นี่ก็ เป็นรถแต่งด้วย เป็นรถแต่งด้วยนะนี่ นะครับแล้วก็นี่ก็ยังเป็น ฟีโน่ นะฮะฟีโน่ก็จมน้ำเหมือนกันนี่สภาพโอ้โหก็ เย็นกันพอสมควรแหละครับแล้วก็ยังมีงานไฟหน้าครับยังมีงานไฟหน้าที่กำลังไล่เก็บก็มีงานเครื่องฮะ มีงานเครื่องมีงานท่อ มีงานเก็บงานเครื่องอยู่นะฮะแล้วก็มี รถที่ทำสี powder coat อะไรพวกนี้ก็ยังมีอยู่ นะครับแล้วก็นี่เป็นงานไฟหน้าอะไรพวกนี้ครับ นี่เป็นงานซ่อมเรือนไมล์ ยังไม่จบกันเลย นะครับนี่ งานซ่อมเรือนไมล์ ซ่อมไฟซ่อมเรือนไมล์มีงานท่อด้วยท่อผ่าท่อด้วยมีงานทำสีล้อ โอเค ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราจะเร่งให้แล้วกันขอบคุณที่ไว้วางใจนะครับขอบคุณมากๆที่ไว้วางใจมีล้างชุดข้างด้วยครับรอโยเนี่ยล้างชุดข้างแล้วก็แก้ปัญหาเรื่องคาร์บูเรเตอร์เสียงดังเครื่องแท่นเครื่องมีปัญหาโช้คหน้าไม่เล่น อันนี้ก็เวฟมาการก็รถสายครับรถสายรถมีอาการสายเป็นดุมใหม่เป็นอะไรใหม่ คันนี้แหละครับที่ว่าดูแล้วแบบ เนี่ยรถไฟแดงโอเคนะครับขอบคุณที่ไว้วางใจที่ร้านเรา FY หลายแต่งช่างแฟลตยะลาแล้วกันขอบคุณมากๆใครที่รถมีปัญหาก็ยังทักทายมาได้แล้วกันนะครับเราก็พร้อมนะฮะพร้อมก็เดี๋ยวขอให้เวลาด้วยแล้วกันขอเวลาให้ผมด้วยแล้วกันโอเคครับขอบคุณมากๆ FY อะไรแต่ง ช่างแฟลตยะลาขอบคุณมากครับร้านอยู่ยะลานะครับอยู่ประเมือง4นะครับ สี่แยกเทศบาล6นี้นะสี่แยกเทศบาล6นี้นะครับติดกับอยานยนต์นะครับติดกับเซเว่นนะข้างๆนี้เลย โอเคตามนี้ครับสวัสดีครับ FY อะไรแต่ง